ตัหิละกเนหิสังไพตังปัตัะกัลังนามโหติกาโงยุตตาลูปังโอนากรรมสัพปตักกัลตังวิทิตวาอิธานิการิยามนาสังเคนะอนุมาเนตภะสาตุนะโมตัสสะภะครวตโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะครวตโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสานะโมตัสสะภะครวตโต สุนาตุเมพันเตสังโฆอ,อัชะปวนาปนารสิยาติสังคสสะปตะก,กันลังสังโฆเตวาจิกังปวารียาปวารียมิทิเทนาวาสุเตนาวาปันบริสังกายาวาวัดหันตุมังกายาสมันโตอรุก